ครอบครัวยีรามของพระเอกนักบู๊จาพนมเดินทางไปรับศพคุณพ่อทองดีที่เสียชีวิตเวลาตีสองวันนี้ด้วยโรคหัวใจล้มเหลวในวัย หกสิบแปด ปีที่โรงพยาบาลสุรินทร์เพื่อนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านในอำเภอพนมดงรักตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาโดยแพทย์ระบุว่าพ่อของจาป่วยต่อเนื่องหลายปีด้วยโรคชราและเข้าออกโรงพยาบาลหลายครั้งจนกระทั่งวานนี้อาการทรุดหนักญาติจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์พบมีภาวะหัวใจล้มเหลวจึงได้ปั๊มหัวใจถึงสองครั้งแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้จึงจากไปโดยที่ลูกชายเจ้าปัญหาไม่ได้มาดูใจโดยจาซึ่งกำลังถ่ายหนังฮ่องกงเรื่อง เอส พี แอล ภาคสองร่วมกับซุปเปอร์สตาร์ฮ่องกงกูเทียเลอร์และเยี่ยนต้าหัวก็รับทราบข่าวร้ายแล้วและแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียครั้งนี้ผ่าน เฟซบุ๊ก เป็นภาษาไทยแต่ไม่ระบุว่าจะกลับมาร่วมพิธีศพพ่อหรือไม่แต่มีรายงานว่าจาหยุดถ่ายหนังเพื่อเดินทางมาร่วมงานศพพ่อแล้วละค่ะโดยตลอด สอง ปีที่ผ่านมาแม้เส้นทางโกอินเตอร์ของจาพนมจะไปได้สวยนอกจากได้แสดงหนังฮอลลีวูด Fast and Furious เจ็ด ยังมีหนังร่วมทุนไทยแคนาดาเรื่อง Skin Trade ตามด้วยหนังฮ่องกง เอส พี แอล สอง และกำลังจะตามมาอีกหลายเรื่องแต่ในทางกลับกันเขากลับสร้างความทุกข์ให้พ่ออย่างหนักเพราะไม่ยอมติดต่อมาหาครอบครัวซึ่งเคยมีเรื่องบาดหมางกันและแม้คุณพ่อจะพยายามออกตามหาลูกชายด้วยตัวเองและตามหาผ่านสื่อถึงกับบุกมาที่โมเดิร์นไนน์ทีวีก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จจึงสั่งเสียไว้ว่าแม้เสียชีวิตก็ไม่ต้องให้จาพนมมาร่วมงานศพ